คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ไอ้ปู่หลุบพานเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะแม่ติ๊ก
เออว่าได้
อันเป็นจังไดเนาะเลขปู่หลุบพานมีเปลี่ยนแปลงบ่ค่ะ
บ่ข้าเจ้าว่าตัวเก่ายังมั่นคง
โอ้ตัวใดก็แม่
สิบห้าละข้าเจ้ามักแข้งกันนะ
มักแห้งบ่แม่
สิบห้า บัดนี้อันสองสามตัวบ่มีเลยติ
อู้สามตัวก็เอาใช้เอาไปเอามันตัวนี่เด้แต่เราเรียกเราประจำวันน่ะ
อืม
มันก็มีหนึ่งมีห้ามีเก้าอยู่แล้วแล้วจะไปเอาตัวไหนใช้เอาข้าเจ้าให้ อันส่วนมากนะมันถึกไปแล้ว อันถึกไปสองตัวนั่นละ
โอ้เพิ่นให้เอาแต่สองตัวเนาะ
เพิ่นเป็นลูกค้าน่ะส่วนมากนะมันจะเก่งๆแต่อันแต่อันล่างนะ
ค่ะบัดนี้ของ
มาเปลี่ยนแปลงมาเปลี่ยนแปลง หลานว่าทันมาที่ไหนเนี่ยโทรศัพท์มาอันกระไรเพิ่นบอกเอาว่าทันโทรแกล้งมาเปลี่ยนแปลง
ของ ของ
อันนั้นเปลี่ยนแปลงเขาบอกแล้วป่านนี้มันสวยแล้ว
อืมของของพี่โชคดีนี่ ตัวใดก็จ้า
เอาเมื่อเช้านี่คุณโชคดีไปยกบ้านหลังไม้นะได้อันหนึ่งศูนย์เก้าเพิ่นยกบ้านไม้ของคุณโชคดีนะแม่เพิ่นมาซื้อไว้จ้างละห้าร้อยคูณห้าร้อยคุณนะ
หนึ่งศูนย์เก้า
แม่นเพิ่นยกเฮียนไม้เมื่อเช้าเนี่ย
โอ
แล้วเพิ่นขอน้ำเจ้าที่อยู่สุอยู่บ้านเพิ่น
้ นั่น
อยู่ให้เพิ่นเจ้าที่
เพิ่นถือมาจากงวดละจ้า
ของแม่คุณโชคดีเพิ่นได้เจ็ดงวดแล้วนะ
โอ้ งวดนี้งวดที่แปด
แม่น
ป๊าดเกือบบ่โทรถามเนาะแม่เนาะอืม
อืมเพิ่นเพิ่นกระโทรมาบอก ถ้าเพิ่นบอก อันนี้ก็ซื้อไว้น้ำเพิ่นร้อยบาทอยู่ร้อยคูณร้อยอยู่ได้ห้าหมื่นก็พอใจแล้วสนอก
อืมส่วนมากเพิ่นจะถือสามตัวหรือสองตัวค่ะ
กันเจ้านี่ถือทั้งสองตัวทั้งสามตัวเจ้านี่เก่งค่ะ
อืมที่เพิ่นจ้างหมอลำเนาะ
แม่นสิถาเบิ้งของเพิ่นอยู่นะ
งวดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิจ้างหยังงวดนี้คันถือ
อหย่างเกาะ
ถ้าเราถือเลขเราบนหยัง
ว่าแม่ ว่าบ่แม่นอหย่างเกาะอภินันท์น้อยเพิ่นว่าน่ะเพิ่นให้สัมภาษณ์เฮาน่ะอภินันท์น้อยแม่นบ่
โอ้เพิ่นสิจ้างหมอลำอีก
แม่นแล้วมันถึงมันก็จะมารับอีกตัวเพิ่นได้เว้าให้แล้วเด้
อืมเพิ่นก็ถือ
ถูกกันเบิดบ้านเลยนะแม่เนาะงวดเมื่อกี้
จ้า
แม่ได้จักหมื่นก็ว่าหัน
ห้าแม่ถือห้าหมื่น
งวดนี้แม่ซื้อตัวใดส่วนตัวของแม่ติ๊ก
ส่วนตัวแม่แม่นะบอกเล่นสิบสี่สิบห้ากับเจ็ดเจ็ดนี่ละแม่เอายางละแสนยางละแสนไว้แล้ววันนี้นะ
สิบสี่
แม่บ่ซื้อฮอดแสนเพิ่นกับหลานแต่ว่าให้ให้ไปหาเอาอีกไม่ได้แสนแม่ก็เลยไปเอา อีกหาซื้ออีกพันละสิบห้าพันละสาวแม่ก็ซื้อ เพราะว่าแม่อยากได้ดิหลาน
โอ้
แล้วก็เพื่อนจะเลี้ยงวันไหนอีกนะคือ
กระโทรมาว่าให้อันเขาได้หน่อยก็ได้
เลี้ยงจั่งใดก็เลขออกพู้นแหล้วเนาะ
โอ้
อืม
อืม
ซื้อตัวละแสนละแสนนี่ซื้อไว้แล้ว
แมน
อืม สิบสี่ สิบห้ากับเจ็ดเจ็ด เจ็ดสองเด้แม่ แม่เอาคือเก่าบ่
อันไหน
เจ็ดสองมีบ่
เจ็ดสองมันเป็นเลขอ้ำเล่นไม่ยุ่ไม่ได้เล่นหลาย
มันอั้นบ่จ้า
แม่เขาใจครึ่งเดียวแหละตั้งหลายเจ้ามือเช็คเช็คมันเจ้ามือตั้งหลายเจ้าก็ไม่จะครึ่งเดียวครึ่งเดียว
อืม เสียดายแท้เลยบ่ซื้อบ่หลายติ
อืมคนก็ไปหาเล่นเอาไปเล่นเอามันแล้ว
มื้อ มื้อนี้เขาเจ้าหนักตัวใดทีมงานปู่หลุบ
ทีมงานมันหลักหนึ่งหนึ่งห้าหรือเก้ามันบ่เปลี่ยน
หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่เนาะ
เกิดแมนแล้วว่าคนก็ซื้อจากไปหาซื้อห้าสองแค่มันเล่นขึ้นห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าแต่ว่าห้าสองก็กลายเป็นเลขอันที่ลงมาห้าศูนย์ก็อันสิบห้าสิบสี่เจ็ดสี่ก็อันไว้อันว่าสิไปสิบหกสี่ก็ซ้ำขึ้นมาสิบหกมันออกแล้ว
กลับไปกลับมา อั้น เออ แม่นอยู่มันก็ออกบ่หั้นเนาะ
แมน
มันสิมาออกอีกบ่ มันสิออกอีกรอบบ่ฮึ บ่ออกดอกเนาะ
บ่ฮู้ว่ามันเป็นตัวใดนะโอ้รอรุ่นอยู่นี่ล่ะมึงเนี่ย
อืม ฝันดีบ่แม่ เสี่ยงเลขฝันดีบ่
เอามีแต่คนฝันว่าคนมาเต็มยันเต็มจานแล้วถ้าผู้อื่นฝันแล้วผู้อื่นมาเล่าให้ฟังน่ะ
เรือนไผเรือนแม่บ่
แม่นอ้าวคนมาเต็มเฮียนเจ้าว่าซั่นบ่แม่นเจ้าสิถือเลขบ่ว่าซั่นเอาจักแล้วซั่นเนาะข้อยฝันว่าคนเต็มเฮียนเต็มชานพอดีป้าว่าซั่นเขาเจ้าว่าน่ะ
อืม เต็มเรือนเต็มซาน ทะเบียนบ้านอิหยังล่ะแม่
หนึ่งสี่ห้าบ้านเลขที่แม่ยายติ๊กนะ
หนึ่งสี่ห้า โอ้ยบ่หนีไปไส
แม่นมันบ่หนีไปใส่น้ำเลขเขาเจ้าเนี่ยอหย่างไรมันวนเวียนแต่มองเลขอันเนี่ยแต่ว่าดีนะสี่ห้าห้าสี่บ่อัน
อ้อ อืม หนึ่งสี่ห้าเป็นทะเบียนบ้านแม่ติ๊กเด้อบัดนี้
จ้าคนฝันพระเจ้าท้องมานะโอ้ยบ้านเจ้าคือคนหลายมาเต็มเฮียนเต็มซ้ายไปอ้าวบ่แม่นสิถึงเลขมันคือสิดับใช่เนาะมันถือก็ถือหลายใช่เนาะ
อืมแต่ปู่หลุบพานนี่ให้มาแค่หนึ่งห้าตัวเดียวนะแม่เนาะ
แม่นข้าเจ้าก็เน้นมาสิล่ะผู้ใดก็ไปแล่นหาซื้อตัวนี่ล่ะเพิ่นก็โทร้มาให้ซื้อเพิ่มมาอีกเป็นเป็นแสนแสนอยู่แต่ว่าเขาก็ว่าบ่มีหม่องไปซื้อให้
โอ ตัวละแสนเลยบ่แม่
มีแต่พันละ ห้าฮะ
ตัวละแสนเลยบ่ครับนี่
แม่นเพิ่นก็โทรมาให้เขา ไปหาซื้อเพิ่มให้เพิ่นให้เป็นให้ให้เพิ่นได้เพิ่มอีกนะ
โอ
แต่ว่าเขาก็บ่มีห้มองไปซื้อโทรไปใส่โทรไปใส่ก็มีแต่เลขจ่ายเคิงแล้วก็มันหมองบ่จ่ายเคิงก็เอาพันละแพง
ครับ ครับผม
นี่ได้สิบห้ายี่สิบสิบห้ายี่สิบเดี๋ยวนี้นะ
อืม แสดงว่ามั่นใจตัวนี้เนาะแม่เนาะหนึ่งห้านี่เนาะแม่เนาะทั้งบ้านนี่มั่นใจตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่ท่านออกบ้านอันตัวนี้นี่แม่นว่าเฮลั่นกันอีกละ
เฮลั่นบ้านอีกแล้วเนาะแม่
อืม
ได้ต้องมารับไงพูดแล้ว
โอ้งวดนี้จ้างหมอลำชุดใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
แมน
อืมงวดงวดที่แล้วถูกกันทั้งบ้านนะครับผม ครับวันนี้ก็เลยมาย้ำนะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะวันเลขออกนะแม่เนาะ
จ้าจ้านี่เป็นตัวเก้าบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ แม่ฝันดิ ส่วนตัวแม่บ่ฝันบ่
บ่เมื่อคืนนี่
แม่มักส่วนตัวของแม่ติ๊ก ส่วนตัวนี่แม่ติ๊กมักตัวใด
แม่แม่ตีกามักในใจจะสิบสี่นี่ล่ะแล้วก็ซื้อสิบสี่กับเจ็ดเจ็ดแล้วก็เล่นสิบห้านี่ล่ะ
อืม สิบสี่สิบห้า
ส่วนตัวแม่น่ะเล่นซ้ำนี่ล่ะ
วงไว้เลยนะแม่เนาะ
จ้าแม่จะอันเอาสองตัวนี่ล่ะสามตัวนี่ล่ะแม่มัก
อืม
เพราะว่าสิบสี่มันดังสิบห้ามันดังแฮงใช่มันแล่นผีบอกคนคนบอกคืนแล้วลงมาเป็นสิบสี่เลยคนก็สิเสียดายแล้วถ้าคนก็สิถือหลายอยู่
อ้าวเสียดายแล้วแม่น
มันดังข้างแม่สิบห้าไหม
ครับดังครับครับแม่
ดังทางพี้ก็ดังเดะแม่ ทางพี้ก็ได้แต่สิบห้า มื้อนั้น
แมน
อั่น ปู่มานั่งเทียมเบิกทรัพย์ก็ได้ อั่น เพิ่นมาสิงตั่วมื้อนั้น ปากบ่ได้ติงบ่ได้
แมน
อั่น เพิ่นให้เก้าหนึ่งห้า
แม่ นั่นล่ะมันแมนแล้วล่ะ มันจะหันบอลหันบอลบ่ออกเก่งมันก็สิออกหกประตูเลยตัวนั่นล่ะ
อืม หนูก็อดเอาว่าซั้นน้ำตาเล็ดน้ำตาหน่วย
เดินเสียที่ไหนนี่เราก็สิไปหาซื้อได้ที่ซื้อหกประตูไปได้มาไหมแต่ไม่ใช่มันเครื่องเดียวนั่นน่าเสียดาย
มัน ทางพี้อั้นเดะ
อยู่บนการบ่
จ้า
เออ มันอั้นทั่วประเทศละโอ้ยอยู่กรุงเทพส่งมาให้ก็อั้นเลขตัวนี้น่ะโอ้เสียดายใช่ไหม
อ้าว มื้อแลงจั่งใดก็ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อแลง ได้เงินเฮเฮจ้า。
จ้า